คุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลหน้าแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะแค่อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณพ่อการชัยวิไลศิลป์ค่ะได้ออกมาโพสต์ค่ะสำหรับมาลัยเปิดวงในฤดูกาลหน้าของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ คุณผู้ชมให้ทายกันสิคะว่าจะสักเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเปิดวงนะคะทำการแสดงนะคะในทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมค่ะแม้กระทั่งตอนปิดวงในฤดูกาลที่แล้วค่ะ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะคะ แล้วก็บ้านฮักแม่ยก เอฟ ซี เนี่ยเรียกได้ว่า support กันเต็มที่จริงๆค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณพ่อการชัยค่ะบอกว่ามาลัยเปิด มาลัยเปิดวงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสี่แสนพี่น้องค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆแตกเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะพี่น้องค่ะสี่แสนอ๋อเปิดวงพี่น้องค่ะสี่แสนสุดยอดจริงๆเลยค่ะโอ้โหน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะคะแล้วตอนนี้นะคะกับมีมินิคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะไปกับบอโจนะคะพี่น้องค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยก็ยังให้การตอบรับดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆสมกับที่เป็นน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนค่ะคนแน่นทุกงานนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครได้ติดตามนะคะเวลาน้องลงรูปลงอีหยังนะคะพี่น้องค่ะบอโจลงภาพจังเสียพี่น้องอ้าววันนี้คนมาดูอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆนะคะแม้กระทั่งคุณยายแก่ๆวัยเก้าสิบบวกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมานั่งดูน้องอุ๋งอิ๋งค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับของน้องเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะกับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปค่ะพี่น้องค่ะรอนะคะสำหรับวันเปิดฤดูกาลหน้าค่ะติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องเนี่ยจะได้พวงมาลัยเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกไหมนะคะตอนนี้ก็ยังไม่เปิดฤดูกาลเลยนะคะอีกเป็นเดือนสองเดือนนะคะคุณผู้ชมค่ะรอดูกันนะคะว่ามาลัยยอดของน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆรวมถึงบอสโจด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยบอสโจก็ได้บอกว่าสุดยอดมากนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดอีหลียกโปให้เลยนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเรียกได้ว่ากระแสน้องเนี่ยไม่เคยแผ่วจริงๆนะคะแล้วก็น้องน่ารักพี่น้องค่ะน้องเป็นคนน่ารักบ่หยิ่งนะคะพี่น้องเข้ากันได้กับทุกคนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บ่เคยแบบหยิ่งว่าเจ้าของดังอหย่างสินะคะน้องไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะน้องน่ารักเป็นกันเองกับทุกคนนะคะแล้วกับ friendly นะคะพี่น้องคะเฮ็ดให้แบบแฟนคลับหลายท่านเนี่ยหลงรักน้องพี่น้องคะกระแสน้องก็เลยไม่เคยตกเลยนะคะน้องทำตัวดีนะคะมีมารยาทกตัญญูพี่น้องคะมาโดยตลอดเลยนะคะเส้นทางของน้องเนี่ยเรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เรียกได้ว่ากะหนักพอสมควรนะคะพี่น้องคะแต่พอน้องมาอยู่นะคะกับบอสโจนะคะจนเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่เคยทำให้บอสโจแล้วก็ เพื่อนๆหรือแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะรวมถึงพี่ๆศิลปินหลายท่านเนี่ยผิดหวังเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องทำดีมาตลอดนะคะแล้วน้องก็เฮ็ดได้อีหลีน้องพัฒนาเจ้าของจนแบบหลายๆคนยอมรับนะคะรวมถึงแม่ฮักบ้านฮักหลายๆบ้านนะคะพี่น้องคะที่ฮักน้องแล้วก็คอย support น้องตลอดค่ะบ่ว่าสิเปิดวงปิดวงนะคะพี่น้องคะแล้วก็รวมถึงมาลัยน้ำใจหน้าเวทีทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่ามาลัยน้ำใจเนี่ยแล้วก็การ support ของน้องนี่มันเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมถ้าใครติดตามน้องถ้าใครนะคะได้ติดตามน้องแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นเลยนะคะความน่ารักของน้องเนี่ยก็คือแบบโอ้โหเรียกได้ว่ากระแสน้องเนี่ยดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องบ่เคยแบบว่าสิหยิ่งใส่ไผ่เลยนะคะน้องน่ารักกับทุกคนนะคะมีแต่คนฮักเอ็นดูน้องนะคะพี่น้องค่ะ ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งมากเลยนะคะสำหรับมาลัยเปิดวงครั้งนี้นะคะปาไปถึง สี่แสนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าทั้งศิลปินพี่ๆเอ้ยนะคะก็ดีใจนะคะกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ทำได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสร้างประวัติการประวัติศาสตร์จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดวงปิดวงนะคะเรียกได้ว่าได้เยอะจริงๆค่ะแม่แม่ฮักนี่คอย support น้องเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะกระสมกับที่น้องได้ละค่ะเพราะว่าน้องเฮ็ดให้ทุกคนเห็นอีหลีเนาะค่ะพี่น้องคะเฮ็ดให้ทุกคนฮักเนาะค่ะก็เลยได้อย่างนี้มันก็เป็นการตอบแทนที่ดีของน้องแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยถือว่ายังน่ารักกับน้องตลอดนะคะเพราะว่าล่าสุดนี้ค่ะทางน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะคะก็ได้โพสต์ขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งของมาให้อีหลาจ้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหลาได้รับของที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้หลาแล้วเด้อจ้าขอบพระคุณชุดสวยๆจากร้านคุณพจน์ดีไซน์ด้วยค่ะพี่น้องอ่าเป็นการโพสต์รูปภาพนะคะสำหรับของฝากค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงชุดนะคะจากคุณพจน์ดีไซน์พี่น้องค่ะเป็นชุดสีชมพูแล้วก็อ่าเหมือนว่าชมพูแบบ หวานแววพี่น้องคะชมพูแบบสวยเลยล่ะค่ะพี่น้องอ้าเหมาะกับน้องจริงๆนะคะแล้วก็สวยนะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆเลยนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การ support น้องตลอดนะคะกับมีการส่งของมาให้บ้างนะคะพี่น้องคะ support ทั้งมาลัยน้ำใจบ้างนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าน่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหมอลำไอดอลสองค่ะซึ่งทางน้องอีกนะคะก็ได้เป็นโค้ชพร้อมกับบอสโจด้วยค่ะงานนี้เรียกได้ว่าทีมสีแดงนะคะมีทั้งน้องอิงแล้วก็บอสโจเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งรายการเนี่ยจะเริ่มนะคะเริ่มฉายนะคะพี่น้องค่ะประมาณเดือนกันยาค่ะคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยสำหรับทีมสีแดงนะคะผู้ใดที่เชียร์ทีมใดอยู่นะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจอย่าลืมติดตามแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เชียร์ไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนนะคะอยู่ทีมอะไรอย่าลืมโหวตนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะตกรอบเอาซะก่อนค่ะรีบโหวตได้เลยนะคะบอกเลยว่าคะแนนโหวตของอ่า เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะคุณผู้ชมค่ะคะแนนโหวตมีผลหมดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เชียร์ใครอยู่ก็อย่าลืมไปโหวตให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รอเชียร์รอติดตามนะคะสำหรับรายการหมอลำไอดอลสองค่ะประมาณเดือนกันยายนค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนนะคะเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถพบกับบอสโจยมนินทร์นะคะนามวงศาค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเจ้าของช่อง YouTube และโซเชียลมีเดียอื่นๆค่ะที่มีผู้ติดตามหลักล้านพร้อมกับทีมงานคุณภาพที่จะมาแชร์เคล็ดลับและประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ค่ะในวันที่สามสิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสถานที่ค่ะอยู่ที่ห้องประชุมนะคะคุณผู้ชมค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เอ็ม บี เอ นะคะคุณผู้ชมอ่าเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานที่ห้องประชุมเนี่ยน่าจะเป็นพลตำรวจเอกเผ่าสารสินหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยละกันค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามได้นะคะอยู่ที่ เอ็ม บี เอ นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเป็นวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยศูนย์ความเป็นเลิศทางธุรกิจค่ะร่วมกับคุณโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะใครว่างๆก็สามารถไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันที่สามสิงหาคมใครที่อยากเรียนรู้โลกโซเชียลนะคะเกี่ยวกับโซเชียลค่ะกับบอสโจนะคะสามารถไปเรียนรู้ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าติดตามน้องอิงหรือบอสโจอยู่นะคะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องอิงและกับบอสโจค่ะรวมถึงศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ